เฮ้ย ชนแก้วเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวกูต้องกลับก่อนแล้วนะเว้ย พอดีว่าเมียตามอะ
เฮ้ยโบ๊ทอะไรวะ นี่มึงกลัวเมียเหรอมึงต้องดูอย่างกูนี่อิสระแค่ไหน กูเลยอยากรู้จริงๆว่าที่บ้านมึงเนี่ยเมียคุมเหรอวะ
เออนะ เอาไว้วันหลังแล้วกัน โอเคเจอกันเว้ยไปก่อนไปก่อนเจอกัน
จนจนเพื่อน เออ นะชนไหม
อืมชนแก้วเปล่านะเพื่อนเอ้ย
มาช้าวะสั่งแล้วไม่มา
โอ้ รับโทรศัพท์ดิ โอ้ ทำไม รับโทรศัพท์หน่อย
ลูกของฉันเป็นยังไงบ้างคะ
เด็กปลอดภัยดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องอบ แล้วคุณพ่อของน้องอยู่ไหนคะ พอดีว่าทางโรงพยาบาลต้องให้เซ็นเอกสารรับรองอะค่ะ
พอดีฉันมาคนเดียวค่ะ ที่รัก น้ำเดือดแล้วอะคุณช่วยไปต้มไข่ให้ฉันหน่อยได้ไหม
ไม่เห็นเหรอวะว่าคนมันยุ่งอยู่อะ มือตีนก็มีทำเองอยู่วะ ชบา คุณทำอะไรไม่ระวังเลย ต้มไข่แค่นี้คุณก็ทำไม่ได้เหรอ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะฉันทำเองได้
ก็ดี หัดช่วยเหลือตัวเองบ้างไม่ใช่พึ่งแต่ผม ฝากซักด้วยแล้วกันผมจะออกไปหาเพื่อน
คุณ ฉันขอเงินหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีฉันจะเอาไปซื้อเสื้อผ้าเด็กแล้วก็นมผงให้ลูกอ่ะ
ขอเงินอีกแล้วเหรอ เมื่อเดือนที่แล้วผมเพิ่งให้คุณไปหมื่นหนึ่งนะ หัดใช้ประหยัดประหยัดบ้างสิ
แต่คุณก็รู้นี่ว่าการจะเลี้ยงเด็กคนนึงอ่ะมันต้องใช้เงินมากแค่ไหนอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเรื่องนี้บ้างเลยอ่ะ
เข้าใจ จะให้ผมเข้าใจอะไร คุณกับลูกนี่มันตัวผลาญเงินจริงๆ
ในเมื่อคุณพูดแบบนี้อ่ะ งั้นฉันจะไม่ขอเงินคุณอีก แล้วฉันคิดว่าถ้าลูกเข้าเรียนแล้วอะ เราหย่ากันเถอะ
อยากหย่าก็หย่าดิ
หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่เคยขอเงินเขาอีกเลย
ชอบตัวไหนเลือกก่อนได้นะคะสอบถามแม่ค้าได้นะคะ ถ้ารุ่นนี้นี่มีสองสีนะคะ จะมีตัวนี้ด้วย
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
นี้ตัวละร้อยค่ะ
โอเคครับผมเอาตัวนี้แหละ
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ครับผม
ชอบตัวไหนถามได้นะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่มีหลายสีนะคะ ใช่
ขอบคุณครับ
ค่ะลองเลือกดูนะคะ
ขอดูก่อนนะครับผม
ได้เลยค่ะ เลือกไปก่อนนะคะ ไม่ลองนะลูกมา โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่ลองนะคะ ตัวเล็กน่าจะชอบนะเนี่ย
ชบา นี่คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยจริงๆเลย
คุณไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ เพราะของทุกอย่างที่ฉันซื้อมาเนี่ย ฉันไม่ได้ใช้เงินของคุณ
ก็ดี
ฮัลโหลคุณครูคะอันนี้แม่ถิงถิงนะคะคุณครูถิงถิงจะเลิกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่รีบไปรับนะคะฝากคุณครูหน่อยนะคะ ค่ะ พี่คะ รีบเลยนะคะพี่
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
ชบา คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมที่คุณอยากกับผมอ่ะแล้วคุณจะไม่เสียใจอ่ะ
เสียใจเหรอ ยังต้องเสียใจอะไรอีกอะ ในเมื่อฉันรอวันนี้มาตั้งห้าปี
มาช้อนมา
โอ้ รับโทรศัพท์ดิ
ไม่เห็นเหรอวะว่าคนมันยุ่งอยู่อ่ะ
อุ๊ย
ชบา คุณทำอะไรไม่ระวังเลย ต้มไข่แค่นี้คุณก็ทำไม่ได้เหรอ หัดช่วยเหลือตัวเองบ้างไม่ใช่พึ่งแต่ผม
ฉันจะบอกคุณให้รู้ไว้นะ ว่าสำหรับฉันน่ะ คุณไม่เคยเป็นสามี คุณมันก็เป็นได้แค่พ่อของลูกอะ ฉันเรียกว่าพ่อของลูกอะ ยังพูดได้ไม่เต็มปากเลย
ใช่สิ เดี๋ยวนี้คุณมันปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่
ก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้ฉันบินได้ด้วยตัวเองแบบนี้ แหวนของคุณ เอาคืนไป